กิจกรรมชาวค่ายวันนี้ จะประกอบอาหารกันแล้วนะครับ การประกอบอาหารวันนี้ก็คือไข่นะครับ แต่ละคนตอกไข่ใส่ถ้วยหมดแล้วนะครับ ดูไส้กรอกกันมาเล่นมาเล่น โอ้หมูยอนะครับ หมูยอนะครับ อันนี้กลุ่มสีหยังครับ กลุ่มสีหยัง
สีชมพู
สีชมพูนะครับ ม่วนขนาดเลยนะครับ กลุ่มนี้สีอะหยังนี่ สีแสดนะครับ
เป๋นตุ๊กเป๋นยากก็เตียวมา
สีแสดนะครับ ม่วนดีขนาดนะครับ อันนี้ประกอบอาหารนะครับ ทุกคน แต่ละกลุ่มสีมีไข่หมดเลยนะครับ ไข่ครับ ไข่ เมนูไข่ล้วนๆ นะครับวันนี้ อันนี้สีหยังครับ นี่สีหยัง สีเหลืองนะครับ เมนูไข่นะครับ จ้วยกั๋นโกนไข่ขนาดนะครับ จะฟะละ วิดีโอครับ วิดีโอ เอาลงยูทูบ กลุ่มนี้กลุ่มสี ครับผม กำลังทอดไข่ เจียวไข่ ยำไข่ อะไรไม่รู้
อุปกรณ์ไม่ครบมันจะรู้สึก หมวกใครหาย ธงหมู่ไหนหาย ระวังตัวไว้
โอ้ หมูสามชั้น ใส่หน้า โอ้ ใส่หน้าไฟเหรอ
อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย
อาหารที่จะไปส่งต้องติดป้ายชื่อหมู่ด้วยนะครับ
กลุ่มนี้กลุ่มสีอะไรครับ ชมพูจะทอดไข่แล้วนะครับ ก็นี่กำลังทดลองว่าน้ำมันฮ้อนแต๊บ่แต๊นะครับ ไม่กินนะครับ เกิบไปครับ โอเคนะครับ กลุ่มนี้กลุ่มสีชมพู น้ำยำก็อร่อย โดยเหมยลี่เนาะ
เอาร้อนแต๊ ร้อนแต๊ ถ้าร้อนแล้วมันจะฟู ถ้าบ่ร้อนมันบ่ฟู มันจะกระด้าง ต้องไปบ้าง
นี่กำลังทอดไข่นะครับ จะได้กินไม่ได้กินก็ว่ากันแหมกำนะครับ ไข่ใกล้จะสุกแล้ว โอเคนะครับ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เจียวไข่จะกลายเป็นคั่วไข่แล้วนะครับ ประเดี๋ยวนี้นะครับ
เราขอชิมหน่อยได้ไหม เธอ มันเผ็ดอย่างเดียวอ่ะ มันเผ็ดอย่าง
ใจเย็นๆ ได้แล้ว แม่ศรีเรือน ทอดไข่อย่างอี้วะ